ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 24 เดือนสิงหาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 139 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์ และทรงรู้จักข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้น พระองค์ทรงทราบ พระองค์ทรงประจักษ์ในความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกล พระองค์ทรงค้นวิถีของข้าพระองค์ และการนอนของข้าพระองค์ และทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า แม้ก่อนที่ลิ้นของข้าพระองค์จะพูด พระองค์ก็ทรงทราบความเสียหมดแล้ว และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในเอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่ 13 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แต่บัดนี้ในพระเยซูคริสต์ท่านทั้งหลายซึ่งเมื่อก่อนอยู่ไกล ได้เข้ามาใกล้โดยพระโลหิตของพระคริสต์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 21 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาป เพราะเห็นแก่เราเพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ อาเมน และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราอยู่รอบๆเจ้าและอยู่ใกล้เจ้ายิ่งกว่าที่เจ้าคิด ใกล้เสียยิ่งกว่าอากาศที่เจ้าหายใจ ถ้าเพียงแต่ลูกของเรา จะสามารถรับรู้ได้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรา พวกเขาก็จะไม่รู้สึกเหงาอีกเลย ลูกเอ๋ย เราอยู่กับเจ้าในส่วนที่ลึกที่สุดในจิตใจเจ้า เรารู้ความคิดของเจ้าตั้งแต่ก่อนที่เจ้าจะคิด แม้ก่อนที่ลิ้นของเจ้าจะพูด เราก็ทราบความเสียหมดแล้ว ดังนั้น การพยายามหลบซ่อนสิ่งใด ให้พ้นสายตาของเราจึงเป็นเรื่องที่น่าขัน และไม่มีเหตุผล เจ้าอาจจะหลอกคนอื่นๆได้ หรือแม้กระทั่งตัวเอง แต่เราสามารถอ่านความคิดจิตใจของเจ้าได้ ราวกับการเปิดหนังสือออกอ่าน ลึกๆแล้ว คนส่วนใหญ่สามารถสัมผัสถึงการสถิตอยู่ด้วยของเราได้ ในขณะที่หลายคนเลือกที่จะวิ่งหนีจากเรา และปฏิเสธการมีตัวตนของเรา อย่าหัวชนฝา เพราะพวกเขากลัวที่จะต้องใกล้ชิดกับเรา แต่ลูกเอ๋ย เจ้าไม่จำเป็นต้องกลัวสิ่งใดเลย เพราะเราได้ชำระแล้วด้วยโลหิตของเรา เราได้สวมเจ้าไว้ด้วยความชอบธรรม จงรับเอาพระพรที่เจ้าจะได้รับ เมื่อเจ้าเข้ามาใกล้ชิดกับเรา เพราะเมื่อเราดำรงอยู่ในเจ้า เราก็จะเป็นผู้ขับเคลื่อนชีวิตของเจ้า แล้วเจ้าจะเป็นแสงที่ส่องสว่างท่ามกลางความมืดมิด อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ใครหนอใครกันที่มีรักมันไม่เคยนายแนงถนอมวาจาไม่เคยรุนแรงซื่อสัตย์สำแดงรักมาตลอด รู้ว่าเราผิดให้โอกาสคิดยกโทษให้รอดรอวันหน้าแขนสวมกอดรอคอยให้เรากลับใจ ไม่มีรักใดจะมายิ่งใหญ่ที่ในโลกาทัดเทียมความรักจากพระบิดาผู้กรุณาด้วยรักยิ่งใหญ่ เป็นรักมันคงชั่วนิรันดรไม่เคยเปลี่ยนไป ผู้ทรงเปี่ยมด้วยน้ำใจ อภัยไม่มีสิ้น